หลังเกมการชกครับเสมอครับ หนึ่งล้านเล็กกับกัปปิตันครับ โทษที
ไอ้เรื่องแพ้ชนะมันแต่มัน
ไปดูครับหลังเกมการชกครับความเดือดครับ กัปปิตันหนึ่งล้านเล็กครับเสมอกันไป
ตอนนี้ฝังหน้าได้
มวยเขาไม่มี
มันเสียกันเป็นล้าน ผมด้วยอย่างนี้ก็ตาย
อย่างเดียวเลย
ด้วย ช่วยเขาไม่ได้ว่ามันชัดเกินไป
โอ้โหไป
ช่วยเขาไม่ได้ว่าเราไม่ได้เสียเรา
ไม่เสียเปรียบเลยโอ้สไลด์บอลเนี่ย
ขวางหน้าได้นั้นไม่แยกแยก
ไปหลังเกมนะครับคู่เอก
ฟุกเป็นไงบ้างฟุก
ไม่เป็นไรครับถือว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถือว่าผมทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วแพ้ชนะมันเรื่อง
ไม่ช่วยเลยนะวะ
เรามีอะไรติเตียนในการชกไฟนี้ไหมฟุก
จริง
มันก็พี่
ช่วยแดงชนะสนุกมากเลยโอ้โหอยากดูอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับ
โอ้โหอยากดูจริง
คนทั้งเวทีเขาเห็น
โปรโมเตอร์ต้องจ่ายค่าตัวด้วย
พอใจการตัดสินของกรรมการวันนี้ไหมฟุก
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมมาก ไปเอาตะกอน
จริง
ไปตะกอนนะ รอตะกอนต้อนรับ
นี่ทีมงานจิตเมืองนนท์นะครับก็ จบไปแล้วครับเสมอไปด้วยดีไม่มีปัญหา
ฟุกบอกอะไรแฟนมวยหน่อยฟุก
เกาวินยังสู้ไม่ได้ลูกเซฟลูกอันเองโอ้โห เฮียเกาวินยังเป็นรองอ่ะ
มันแยกไอ้ขวางหน้าตรงนี้เราขวางหน้าได้
เอาคุยถึงแฟนมวยหน่อย
ก็ ทำเต็มที่แล้ว ไม่เป็นไรครับ ว่ากันใหม่ ครับ
ไปดูไอ้เจ้า
พี่ก็เก่ง ไปแต่เขาค้างเก่งกว่า
เสมอแต่ว่าพี่ชายมีตังค์อัดฉีดให้ด้วยนะ นี่คุณชายมีนบุรีครับคุณชายมีนบุรีครับ
ไปดูหน่อย เลิกจากเป็นกรรมการแล้วนะผมบอก
รถถัง
อาชีพหน่อยดิ อาชีพเร็ว มวยก็เสมออาชีพกรรมการ
เดี๋ยวเสมอก็ให้อาชีพนะครับหมื่นโอเค
นี่ครับ
ครับ
เสียดายอาชีพเสียดาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มวยไทยเป็นบอลโลก
อีกสักครั้งนี่เป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้ครับ
เฮ้ยอตกขออตก ขออตก
อ่าชายพูดหน่อยชาย
ถือว่า เด็กทำหน้าที่ได้ดีนะครับแต่ว่าผมก็ต้องตำหนิเรื่องกรรมการนิดนึงนะครับตั้งแต่ต้นเกมนะครับตั้งแต่ยก2ยก3แล้วจังหวะเด็กเราเค้นมาเนี่ยเขารีบกดเกินไปครับแล้วลูกสุดท้ายเนี่ยธรรมดาต้องหักของเขาต้องล้มอยู่ล่างแล้วเขาก็ช่วยประคอง ก็ทางทีมงานเราก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่มีอารมณ์นิดหน่อยนะครับ
ครับ คือมองว่ากรรมการตัวบนช่วยแดงชัดเจนเลย
ครับก็ชัดเจนนะครับก็ขอตำหนินิดนึงนะครับ
ครับ แล้ว
ถ้าไม่ช่วยเกมการชก จะสนุกกว่านี้ครับ ครับน่าจะได้เสียมากกว่านี้
ครับพี่ชายเขาบอกว่าถ้ามีไฟสองเนี่ยเขามีเดิมพันให้
ก็ ต้องดูที่ต่อยอีกทีนึงครับ ก็น่าจะมีไฟที่2ครับ
อาชีพเท่าไหร่เมื่อกี้
ให้10,000ครับ
ร้อนขนาดนั้นโอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปดูทางด้านกัปตันหน่อยครับ ถังต่อยใครถัง <laughs> ถังต่อยใคร
มันร้อนมันร้อน
อ๋อมันร้อนมันร้อน
อยากโชว์ท้องอยากโชว์ท้อง
ขอหน่อยพี่เป็นไงบ้างเกมวันโชว์วันนี้
ก็ประมาณน้องไปหน่อยคือวางเกมผิดครับคือก็ต้องยอมรับครับว่า คือยก1 2 3เราไปคุมเยอะ ก็พอจะมาเล่นยก4มันก็เหนื่อย
ก็คือ1 2 3นี่คือ เกมการชกนี่คือวางมาคือออกมาคุม คือยังไม่เร่ง คือยก4นี่ออกมาเร่งเลย แล้วคิดว่าเกมการชกเป็นไงบ้าง
ก็ว่าน่าจะชนะเพราะยก4เราได้เยอะ
หลังเกมกัปปิตัน
1 ล้านเล็กนิดเดียว
น้องเขาบอกว่าอยากจะแก้มืออีกสักไฟต์หนึ่งความเห็นพี่เป็นไงบ้าง
ก็พร้อมแก้มือเสมอครับ
พร้อมแก้มือนะนี่พิกัดน้ำหนักไหนดี
ก็พิกัดเดิมครับ
พิกัดเดิมเนี่ยนะเอาบอกอะไรถึงแฟนมวยหน่อยไฟต์นี้
ก็ขอโทษแฟนมวยนะครับวันนี้ก็ยอมรับว่าชกไม่ดีครับ
อืม
ก็ตำหนิมาได้เลยครับผมก็จะ เอาไปปรับปรุงแก้ไขในไฟต์หน้าครับ
อืม
ก็ยอมรับครับว่าวันนี้ชกต่ำมาตรฐานที่วางไว้
สมมุติถ้าชนะไปเนี่ยได้อาชีพเท่าไหร่ ได้อาชีพเท่าไหร่ถ้าชนะ50,000 บาท อ่ะโอเคขอบคุณครับพี่กัปตัน อ่ะเรียบร้อยครับ หลังเกมความเดือดครับช่องทูฟายูครับ กัปปิตันหนึ่งล้านเล็กครับแหม บอกว่าเดือดจริง
คือมองว่าช่วยเขาชัดเจนเลย
ใช่ลูก
จังหวะไหนบ้างถัง
โอ้โหสไลด์
อ่าอ่าอ่า
ยกหนึ่งยกสามเราได้ เราไม่เสียเปรียบโอ้โหเราพี่ก็โดนศอกโดนโยนยกสี่เรามาเสียเปรียบแต่ยกห้าเราได้เต็มลูกหักล้มครับ
อ่า ครับ
ลูกชี้เป็นที่ตายครับ
อ่า
ตายออนไลน์แบบเห็น
คือไปช้อนเอาไว้
ใช่ครับ ไม่ได้
อ่า
คนบนล็อกก็เห็นหมด
อ่า
ทั้งคู่ยกกันดี
เห็นบอกว่าเมื่อกี้อัดฉีด6-7 แสนเลย
โอ้วันที่เยอะแต่ผมเล่นไม่เท่าไหร่
อ่า
ลองไปจะลองจะดู80,000ไม่ได้ซีเรียสแล้ว
เสียได้อัดฉีดแทนเพื่อนเนาะ
เสียดายตั้งใจให้ลูกน้อยด้วย
แสน เออ
ใช่ครับตั้งใจลูกน้อยกว่า
อ่าอ่าอ่า
ทางฝากรายการหน่อยฝากรายการหน่อย
ครับผมขอบคุณมาก วันที่7ครับเมษาเมืองนอกครับครับผมจะมาต่อยชูทูครับ
ถ้ามาทูเป็นไงครับอยากมาไหม
อืม
ไม่รู้ครับมาเที่ยวได้มาเที่ยวได้
นี่ไงก็มาแล้วไงนี่ไง
ก็มาแล้ว
มาแล้วไง โอเค
อ่ะโอเคขอบคุณครับถังครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะเรียบร้อยครับ หลังเกมครับชกครับ ครับดูสอย
เฮ้ยกำลังใจเยอะเกินมาแล้ว มวยก็ไม่ชนะ
ขออนุญาตซอยเอหน่อยได้ไหมครับซอยเอขออนุญาตความเห็นในคู่นี้หน่อยเป็นไงบ้างครับซอยเอ
ได้ ก็เอ๋
อืม
สำหรับเอ๋ไม่ซีเรียส
อืม
ไอ้ช่วยก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่มัน
มวยมันมีแพ้มีชนะอยู่แล้วเรารับสภาพได้แล้วเพราะเรามาที่เนี่ยมันไม่ใช่บ้านเรามันเหมือนฟุตบอลน่ะ
ครับ อืม ครับ
บ้านใครบ้านมันเรารับสภาพได้
เย้าเยือนเย้าเยือนอืม
มันเป็นวัฏจักรเป็นคือเราทำเราก็ต้องทำให้มันเห็นจักแจ้งจริงๆ
ครับ อืม
คือเอ๋รับสภาพได้อยู่แล้วแต่ว่าเอ๋ก็ห้ามไม่ได้เหมือน
อืม
แต่ละคนต่างแรงเราคนเดียว แล้วเราจัดมวยเรารู้สถานการณ์เป็นยังไงเราต้องยืนแบบไหนแค่ไหนอะไร
ครับ ครับโอกาสต่อไปมีโอกาสชกกันอีกไหมซอยเออืม
เดี๋ยวต้องคุย กับพี่โบ๊ทเมื่อกี้ก็เพิ่งไปขอโทษพี่โบ๊ทแล้วเพิ่งไปขอโทษเขาบอกว่าพี่โบ๊ทคือ
ครับ อืม
ลูกน้องมันอารมณ์ร้อนไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ๋ก็ยังโอเคเหมือนเดิมถ้าพี่โบ๊ทให้แก้มือเอ๋ก็แก้มือไม่เป็นไร
อืม อืมแต่ก็ต้องดูเวทีอีกทีหนึ่ง
ไม่เป็นไรต่อยที่นี่แหละเอ๋ไม่ซีเรียสนี่พี่นัทรู้กัน
ที่ไหนที่นี่ก็ได้ใช่ไหมอ๋อ นะ
เพราะว่าเราต้องทำงานด้วยกันนานอยู่
ได้
ครับผม
แล้วเข้าใจไหม
คนจัดมวยจะรู้ความรู้สึก
เขาบ้างเราบ้างอเอาหน้าเชื่อไหม
อืม อืม
ครับผม
เดี๋ยวมันก็ต้องมีวันของเราไม่เป็นไร
ครับ
โอเค
ต้องหัวใจใหญ่ยิ่งกว่า
นี่ต้องอย่างนี้ครับ
อย่าไปซีเรียสมันทำใจ
สปิริตแน่นอนครับผม
เชื่อ เชื่อพี่นัทเพราะเราต้องทำงาน
เกมกีฬาเกมกีฬา
ใช่ เขาพวกเซียนเล่นกับคนรอบข้างเนี่ยเขาไม่ได้มายืนอยู่ในการฐานะจัดมวยอย่างเรา
อืม
เรารู้ดิอะไรเป็นอะไรเรารับสภาพได้อยู่แล้วค่ะก็ฝาก
ครับ
กัปตันให้กำลังใจน้อง
อืม
ให้กำลังใจลูกตัวเอง
อ่า
จะได้หัวใจแข็งแกร่งแล้วกลับมาชกกันใหม่เหมือนเดิม
น่ารักมาก
เออ
สุดยอดครับ เห็น พูดคุยกับทางหนึ่งล้านเล็กแล้วก็
ก็เมื่อกี้บอกน้องบางทีน้องเขามีอารมณ์ร่วมกับกองเชียร์ที่ทุกคนหัวร้อนหมดว่าสายตาแต่ละคนคิดว่าฝั่งเขาเขาก็ต้องมองมวยเขาชนะฝั่งเราเราก็ต้องมองมวยเราชนะแต่บางทีน้องเนี่ยไปดูกระแสรอบข้างอารมณ์ร้อนตามเซียนเราก็เลยอบรมน้องว่า ลูกคือนักมวยลูกทำแบบนี้ไม่ได้ เขาชูมือให้เราชนะเราก็ชนะชูมือให้แพ้ก็แพ้เราทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดคือจบพอ
ครับผมเอาละครับนี่ก็คือซอเอจิตรเมืองนนท์
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่ครับความเห็นของซอยเอจิตเมืองนนท์ครับ ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสชกกันอีกรอบแน่นอนครับก็ต้องรอติดตามครับขอบคุณแฟนมวยทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทั้ง เพจพี่หนุ่มบางกะดีแล้วก็พี่มินยาซิเสยด้วยนะครับก็รอติดตามครับ มวยไทยมันๆกับเพจ2เพจนี้ครับ รับรองว่ามีอะไรให้ติดตามน่ารับชมอีกเช่นเคยครับรอติดตามครับคู่ต่อไปครับ